กราบสวัสดีครับ กระผมนายภู่กัน ปุริสาย หรือบอยศิริชัยเจ้าของคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ ผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ คนดีศรีมหาสารคามประจำปี 2566 ครับ การปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญู พอเพียงคือความพึงพอใจในสิ่งที่เป็นและสิ่งที่มี พอใจ ภูมิใจที่เกิดเป็นคนอีสาน ภูมิใจที่เกิดเป็นคนมหาสารคาม และภูมิใจที่ เกิดเป็นหมอลำครับ ซึ่งเป็นรากเหง้าของคนอีสาน พัฒนาในสิ่งที่ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ พื้นฐานคือครอบครัวก็เป็นหมอลำอยู่แล้วมาตั้งแต่บรรพบุรุษครับ แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ หาประสบการณ์จากที่อื่นจนมาตั้งวงเป็นของตัวเอง พัฒนาในจุดยืนของเราคือความเป็นศิลปินหมอลำศิลปินพื้นบ้าน แต่พยายามที่จะดึงดูด หลายๆวัย หลายๆรุ่น หลายๆภาค ผู้คนต่างภาคเกิดความสนใจกับสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ยัง เชื่อมโยงไปถึง ให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ได้ มาเดินสายได้มาเป็นหมอลำได้มาเป็นเหมือนที่เราเคยเป็นมา หาเลี้ยงครอบครัวของตัวเองได้ครับ วินัย นะครับ วินัยก็คือกว่าที่จะมีวันนี้ที่มาตั้งวงเป็นของตัวเอง ก็ต้องมีวินัยพอสมควร และผมก็เชื่ออย่างยิ่งว่าการที่เราจะเป็นอะไรจะทำธุรกิจอะไรหรือจะประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่ หากเราขาดความมีวินัยมันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดได้นะครับ สุจริตเราก็ต้องตรงไปตรงมาครับ ไม่เอาเปรียบคนอื่นนะครับ มีอะไรก็ โดยเฉพาะการทำวงหมอลำที่ผมเป็นเจ้าของอยู่ตอนนี้นะครับ สุจริตบางครั้ง วงหมอลำที่ทำปัจจุบันก็คือ ใช้ระบบพ่อปกครองลูกระบบครอบครัวมันอาจจะไม่มีกฎกติกาหรือไฟการบังคับควบคุมลูกน้องได้ดีเหมือนกับบริษัทต่างๆ แต่ การที่เราตรงไปตรงมามีความสุจริตจริงใจให้กับลูกน้องจริงใจให้กับเจ้าภาพจริงใจให้กับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของเรา มันก็สามารถทำให้วงมีความเติบโตและก็ มีความมั่นคงครับผม แล้วก็จิตอาสา ผมพร้อมที่จะ มีส่วนร่วมทุกกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เริ่มต้นจากหมู่บ้าน จากศาสนาหรือสาธารณกุศลต่างๆนะครับการพาพี่น้องแฟนคลับทำบุญกับทางวัดการนำทีมลูกน้องทีมงานไปร่วมงานประเพณีต่างๆของจังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้คำนึงถึง ค่าใช้จ่ายต่างๆคือเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกกิจกรรมที่จะสามารถเป็นประโยชน์และก็ส่งเสริมกับท้องถิ่นจังหวัดหรือบ้านเกิดของเรา ด้วย มาโดยตลอดนะครับแล้วก็กตัญญู แน่นอนที่สุดครับกตัญญูก็คือเป็นสัญลักษณ์ของคนดีกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดกตัญญูต่อครอบครัว ปู่ย่าตายายผู้เป็นบรรพบุรุษกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ผู้สั่งผู้สอนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
เจ้าที่ พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะครับกตัญญูต่อ
ที่สิ่งประจำที่
ผู้ที่มีส่วนร่วมทำให้เราได้มาถึงวันนี้
นี้ อนุโมทนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภิกษุสามเณรทุกคน
นะครับอันนี้ หลักปฏิบัติ 5 ประการพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา
ขอดีที่ ได้สมจังหวัดบุรีรัมย์
มันเป็นหลักที่จะนำพาให้
จังหวัดสำคัญต่างๆหลายสถานที่
คนไปสู่ความ
วันนี้จะพาญาติโยมได้ชมผลงานการแสดงโดยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ
สำเร็จประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดและเกิดความมั่นคงกับชีวิตด้วยครับ
เสียงจากเวทีทำการแสดงของผู้หาทีมงานหมอลำร่วมสมัย
วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
หมอลำใจเกินร้อยครับศิลปินจากเหนือจังหวัด
มหาสารคามแล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตลอดจนถึงท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับที่มอบ
มหาสารคาม เอกลักษณ์วัฒนธรรมและยโสทำนองขอนแก่น
รางวัลคนดีศรีจังหวัดมหาสารคามให้ก
ด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินัร้อยครับพระเอกบอยศิริชัย
บผมก็จะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันยิ่งใหญ่
รักษาสิ่งที่ ดี และพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอกราบขอบพระคุณครับ
กับพิธียกช่อฟ้า ผูก